ผัดซีอิ๊วกุ้งค่ะ น่าหม่ำไหมกบชอบใส่ผักเยอะๆ เอ่อ ผัดซีอิ๊วกุ้งของกบเนี่ยจะใช้น้ำมันแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้น นะคะสำหรับเส้นหนึ่งกิโลซึ่งถือว่าน้อยมากเลย เพราะว่าตัวเส้นใหญ่ของเราเนี่ย เขาจะมีการเคลือบน้ำมันอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันเยอะนะ เอ่อ บางคนอาจจะโอ๊ยน้ำมันเยอะๆผัดซีอิ๊วน้ำมันเยอะๆมันไม่ของกบไม่มัน ของกบจะออกสไตล์ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ นะคะ เริ่มต้นกบก็จะ สับกระเทียมใช้น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะของเราเนี่ยในการเจียวกระเทียมแล้วก็เอากุ้งลงไปผัดนะคะ กุ้งก็จะได้ประโยชน์คือหนึ่งสุกสองหอมกระเทียมเจียว พอกุ้งสุกปุ๊บกบจะยกกุ้งออกนะคะเพื่อหยุดการหดตัวของอาหารทะเล นะพอเสร็จแล้วพอยกกุ้งออกน้ำมันเจียวกระเทียมเนี่ยจะมีมันกุ้งหอมๆอยู่ข้างในนั้นเราก็ใส่เส้นลงผัดนะคะใส่เส้นเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสใส่ไข่ ผัดให้เข้ากันก่อน ผัดในลักษณะของงานคั่วเลยนะเส้นก็จะได้ความหอมกระทะแบบนี้ แห้งจิ๊บ แห้งและหอมกระทะนี่ ไม่สังเกตได้นะคะไม่มีมันเลยนะ เพราะว่ากบผัดจนน้ำมันมันระเหิดออกนะคะพอเสร็จแล้ว พอได้ชิมรสได้ตามที่เราต้องการแล้วเราถึงจะใส่ผัก นะคะผัดผักให้สุก แล้วก็เอากุ้งโปะหน้าโรยด้วยพริกไทย เป็นการปิดจ็อบนะเพราะนั้นเส้นของกบเนี่ยจะออกมาสไตล์ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลย เพียงแต่ใส่ผัก แล้วก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่ปลา อร่อยอร่อยนี่ ไม่มัน ถ้าคิดจะลดความอ้วนไม่มัน กบชิมนะ ใส่ผักกล้วยจะได้ กินผักกล้วยร่างกายแข็งแรง อืม ตัวกุ้งจะกรอบเด้งหอมกระเทียม นะคะตัวเส้นก็จะหอมมันกุ้งจากน้ำมันที่เราได้ นะผักกบใช้ผักคะน้าฮ่องกงมันจะกรอบๆเลย ตัวเส้นก็หอมเห็นไหม เป็นอาหารจานเดียวที่อร่อยมากเลยนะกบชอบ